เลขดับบนดับล่างสายแข็งงวดนี้ห้ามพลาด 1 ธันวาคม 2564
คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะครับ แนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของแอดสตังนะครับ อาจารย์ก็ให้ดับขาดล่าง ผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่าง4นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก57นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่าง0นะครับ ไม่มี0มาล่างนะครับของแอดสตังนะครับงวดนี้เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูดับ10หน่วยบนนะครับของแอดสตังนะครับ อาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับมาแล้วหลายงวดนะครับงวดที่แล้วนะครับ หวยออกล่าง61นะครับอาจารย์ให้ดับ5ก็ดับผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับ10หน่วยบนมาดับ2นะครับ ไม่มี2มาหลัก10หลักหน่วยบนนะครับวันนี้นะครับของแอดสตังนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับ10หน่วยบนนะครับ มาดูดับขาดล่างนะครับของอาจารย์ต้นนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ต้นให้ดับล่าง3นะครับ ไม่มี3มาล่างนะครับของอาจารย์ต้นนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับขาดล่างนะครับหรือดับแมงป่องดำนะครับงวดที่แล้วหวยออกล่าง57นะครับอาจารย์ให้ดับ5นะครับหลุดนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่าง5นะครับดับ5เหมือนเดิมนะครับของแมงป่องดำนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง5นะครับของแมงป่องดำนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางดับขาดล่างนะครับของหักคอเอราวัณนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่าง6นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก57นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้หักคอเอราวัณนะครับให้ดับขาดล่าง3นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง3นะครับของหักคอเอราวัณนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางดับสนิทล่างนะครับของจระเข้ฟาดหางนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสนิทล่าง9แล้วก็0นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่าง57นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่าง4นะครับแล้วก็5นะครับ สถิตินะครับ ยังดับยังเดินดีตลอดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับของดับจระเข้ฟาดหางนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางนะครับเลขดับบนนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับของโปรตุเกสนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบน3นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก761นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบน3นะครับดับ3เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบนทุกหลักนะครับของโปรตุเกสนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของแอดโปรตุเกสนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่าง5นะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้วหวยออกล่างนะครับออก57นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับล่าง5นะครับดับ5เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับล่างนะครับของแอดโปรตุเกสนะครับวันนี้ มาดูแนวทางเลขดับ ขาดล่างนะครับของ อาจารย์เพนนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่าง3นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่าง57นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้ อาจารย์ให้ดับขาดล่าง9นะครับ ไม่มี9นะครับมาล่างนะครับของแอดเพนนะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรดับบนเดินดีนะครับ ของหวยดาวร้าย7สีนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก8นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก761นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก5นะครับ ไม่มี5มาบนนะครับงวดนี้นะครับ ผมของอาจารย์ดาวร้าย7สีนะครับ สถิตินะครับ สูตรอาจารย์ยังไม่เคยหลุดนะครับ สูตรดับบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์ดาวร้าย7สีนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก0นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก761นะครับ ตามกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ อาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก4นะครับ ไม่มี4มาบนงวดนี้ของอาจารย์ดาวร้าย7สีนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตรดับบนสูตรนี้นะครับ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก0นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก761นะครับ ตามกันต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก0นะครับ ดับ0เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับเลขดับบนทุกหลักนะครับงวดนี้นะครับ มาดูแนวทางเลขดับ2ตัวบนนะครับ ของบายพีทนะครับ งวดที่แล้วหวยออกบนนะครับ61นะครับอันให้ดับ2ตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ00นะครับ19นะครับ28นะครับ37นะครับ4666นะครับ64นะครับ73นะครับ82แล้วก็91นะครับ อาจารย์ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ ดับตรงๆนะครับของใบพีชนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับ2ตัวบนนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับ2ตัวล่างนะครับของแอดบายพีทนะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่าง57นะครับอาจารย์ก็ให้ดับ2ตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ00นะครับ02นะครับ03นะครับ06 20นะครับ22นะครับ30 33นะครับ60นะครับแล้วก็66จานให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับดับตรงๆนะครับของแอด by Pich นะครับ เอาเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับ2ตัวล่างนะครับงวดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ